เรียบร้อย ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ สิบ สิบสามกิโลครับ สิบสามกิโล นี่ครับผม อ่ะวันนี้เราอ้อมมาอีกทางนะครับ ตรงนี้ก็ได้ ลมแรงนะน้ำไม่นิ่งเลยไปแต่ตัวใหญ่น่าจะเรียกได้อยู่ ครับเดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศให้ดู โอเค เดี๋ยวเราประเดิมคันแรกกันเลย ไป วันนี้รอบเจ็ดนะครับผมวันนี้เดี๋ยวผมจะเปิดด้วยผิวน้ำก่อนเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น Glorious Weight สิบสี่ สามสิบ นะครับ ประกบคู่กับ Steez TW HLC นะครับใส่สาย PE3 นะครับผมสายหน้าห้าสิบปอนด์ครับงัดปลากระพงใหญ่โดยเฉพาะเลยครับ ไม่เอาอ่ะ ไม่เอาเลยอะ มันไม่น่ากินสำหรับมันสินะ โอเคครับผม ผิวน้ำไม่เอาเลยครับ ไม่เอาเลยจริงๆ ปลายางไรเดอร์นะครับผม ใส่เพิ่มใบหลิวเข้าไปหน่อยนะครับ ไป คัน Poison Ultima Weight สิบขีดยี่สิบ นะครับผม ประกบคู่กับ State Crazy Cranker นะครับผม รอบ ห้าจุดสาม วันนี้ก็ใส่สาย PE3 นะครับผม ส่วนมากผมจะได้กับปลายางนะ เหยื่ออื่นๆแทบจะไม่ค่อยได้นะครับ เล่นแล้วไม่กิน เรียบร้อย โอ้ ตัวมันเริ่มเลย ตัวแรกมาแล้วครับ น่าจะใหญ่ครับ อื้อหือ โอ้โหใหญ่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  โอ้โหโอ้โห ไปไกลเลย เอ้ย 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 สายหน้าสี่สิบปอนด์เองนะครับผม ต้องค่อยๆยังไม่ขึ้นเลย ต้องใจเย็นๆใจเย็นๆ ค่อยลากเขาขึ้นมา เดี๋ยวเราไปขึ้นเขาตรงโน้นกันดีกว่า ไปค่อยๆอือหือ อือหือไม่ยอมไม่ยอม อ่า โอ้สู้นานมากครับสู้นานกว่าตัวก่อนอีก ไม่รู้ว่ากี่โลนะ ตรงนี้ตรงนี้ อ่ะเริ่มจะหงายท้องแล้ว เอ้ย มามามา โอ้โหไม่ยอม อ่า อือหืออือหือ มามามาโอ้สาหร่ายอีกแล้วกู โอเคครับ มาแล้ว โอ้ย โอ้ย ไอ้เหี้ย โอเคเรียบร้อยครับ โอเค โอเคครับผม เรามาดูน้ำหนักกันครับว่าตัวนี้เท่าไหร่ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่สิบสามกิโลครับ สิบสามกิโล นี่ครับผม นี่ครับ ปล่อยเขาไปนะครับเพราะว่าเขาอยู่ที่นี่มาค่อนข้างจะนานมากแล้วนะครับผมไม่อยากพลากเอาชีวิตเขาไป ผู้แพ้ไม่จำเป็นต้องตายเสมอไปครับบางคนอาจจะเสียดายตัวนี้ขายได้เป็นพันเป็นอะไรนะ ผมคิดว่าชีวิตสำคัญกว่า บางทีถ้าเจ้าของฟาร์มเขาต้องการเอาขึ้นจริงๆผมก็ผมก็ต้องยอมครับเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของแต่ในนี้ทั้งนั้นถ้าผมมีโอกาสปล่อยได้ผมก็จะปล่อยเขาไปครับ เดี๋ยวดูครับเดี๋ยวผมออกซิเจนเขาแป๊บนึงเดี๋ยวเขาก็น่าจะไม่เป็นไรแล้วครับผม ไปแล้ว <laughs> ไป เออ ได้ไหม พยายามเลือกที่จะใช้เบ็ดเป็นตาเดียวนะครับเพราะว่าผมไม่อยากใช้สามทางเพราะถ้าสามทางเขาจะบาดเจ็บค่อนข้างจะหนักเลย ไปแล้วตอนนี้เขาก็ไปแล้วนะไปเดี๋ยวเรามาหาแต้มเพิ่มครับโอ้โหแต่ละตัวเหนื่อยเหนื่อยทั้งนั้นเลยไป ผมเดี๋ยวเรามาต่อกัน Ground Trick ครับ เบ็ดคันสิบสี่ สามสิบนะครับผมวันนี้เอาไปยาง LiveTarget มาเล่นนะครับผมกับลอกนี่เลยครับผมเรียวกะครับผม ตัวนี้เป็นรอบเพชรนะครับผม หนึ่งศูนย์หนึ่งหก อ่าใส่สาย PE3 ของซีเซอร์สีแดงๆนะครับ ไปกดอุดหนุนกันได้ในตะกร้านะครับผมไป ไปลุยกันเลย นั่นแหละครับ จุดนั้น อันนี้ผมปล่อยให้มันตกลงไปก่อนนะ เริ่มแรกผมก็จะกอก่อน กอมาจะช้าแล้วก็หยุด อันนี้ผมอยู่ประมาณล่างน้ำนะ อ่ะ นั่นไงนั่นไงนั่นไงอะไรไม่รู้ตัวอะไรไม่รู้ แต่บางทีเราก็ต้องเจอขยะใต้น้ำอะไรเงี้ยโคตรน่ารำคาญเลย ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่าตรงนี้เดี๋ยวไม่มีเราก็ต้องย้ายนะครับ ลองตรงนี้หน่อย อือหือขยะ ไม่กัดนะครับผมลองตรงนี้อีกทีหนึ่งนะ ผมเดินไล่ทั่วนะยังไม่เจอเลย อ่าไปลุยต่อ เรียบร้อยเรียบร้อย อืม มาแล้วครับ Ground Trick เรา มา ได้เวลางัดโหด คราวนี้ผมงัดโหดเลยนะครับผม มาทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้ เฮ้ยผ่อนมา เอ้ยไปทางนู้น ลงลง อ่า ให้เขามาทางนี้ ให้เขามาทางนี้ ให้มาขึ้นทางนี้ ให้ทางนี้ เดี๋ยวหาที่จับดีๆทางมันชัน เอ้ย <laughs> อ้าว เข้าไปในนั้นอีกอือหือกู ติดสาหร่ายอีกแล้วครับ ต้องงัดออกมาจากสาหร่ายอีกเนี้ย เดี๋ยวก่อนนะครับผม โอ้ยไปอีกแล้ว โอ้โห เรียบร้อยไปแล้วครับตัวนี้ ตัวนี้อยู่ที่เจ็ดกิโลครับ เจ็ดกิโล โอเคปิดท้ายไปก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยครับผม ฝากติดตามช่อง ThaiMegaKickBass ด้วยนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บาย โอเคตัวนี้เราจะปล่อยเขาไป โอ้นู้นเออไปทางนู้นไปทางนู้นเออไปโอเคเรียบร้อยครับ ผู้แพ้ไม่จำเป็นต้องตายเสมอไป ลาก่อนแล้วรอบหน้าเราเจอกันใหม่ในไซส์สิบห้ากิโล ไปโตไหม